ทำอะไรก็ไม่รวยสักที อยากรวยต้องมางานนี้ งาน SME สร้างอาชีพ Start Up The Hub รังสิตและเซียร์รังสิต ยี่สิบเก้า กันยาถึง สอง ตุลาคมนี้ อย่าพลาด มาฝึกอาชีพกับ สี่ หลักสูตร อาชีพที่ทำแล้วรวย อย่าพลาด มาฟังเสวนาเรื่องเริ่มต้นธุรกิจถ้าเริ่มต้นไม่ผิดทำอะไรก็รวย อย่าท้อ ถ้าคุณยังไม่เคยได้ฟังเรื่องราวจากนักธุรกิจตัวจริงที่เคยล้ม ล้มแล้วลุก ลุกแล้วรวย เผยเคล็ดลับเส้นทางความรวย จากแม่ค้าขายครีม สู่เศรษฐี ซี อี โอ ร้อยล้านร้อยล้าน ภายในงานพบกับธุรกิจน่าลงทุนและแฟรนไชส์ยอดนิยมที่ยกทัพมาให้คุณได้เลือกเป็นเจ้าของธุรกิจกว่าร้อยธุรกิจพร้อมกระทบไหล่ดารานักแสดงที่มาร่วมออกร้านขายสินค้าอย่างมากมายมากมาย นาทีทองทองทองนาทีทอง ประมูลแฟรนไชส์มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาททุกวันด้วยราคาประมูลเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น จริงๆ SME สร้างอาชีพ Start Up ยี่สิบเก้า กันยาถึง สอง ตุลาคมนี้ที่ The Hub รังสิตและเซียร์รังสิต ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สร้างอาชีพหรือโทร ศูนย์ เก้า หก หก สอง หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า โทร ศูนย์ เก้า หก หก สอง หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า จัดโดยนิตยสาร SME สร้างอาชีพ